สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่แจม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู สอง ตัวละครก้านกล้วยของเสียงพากย์ต่างประเทศจะแตกต่างจากพากย์ไทยหรือไม่ หากทุกท่านพร้อมรับชมแล้วช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ตัวละครที่หนึ่งย่าพังนวล
แล้วพวกเจ้าเชื่อไหมล่ะ ว่าหลานข้าเนี่ย โตขึ้นเจ้าเนี่ยจะต้องกล้าหาญเหมือนพ่อมัน
ये नाम तो पहले कभी नहीं सुना। ये तो किसी विलायती हाथी का नाम लगता है।
ตัวละครที่สองเหล่าแก๊งมะโลง
ไอ้นกเร็วสิโว้ยมาเล่นกันต่อ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว เลิกเล่นนะพี่มาลง
ได้ไงวะกำลังหนุกเลย
งั้นก็เล่นอย่างอื่นบ้างเหอะ
चल आजा बे छोटू, और खेलते हैं, चल।
नहीं, मुझे और नहीं खेलना।
क्यों बे, डर गया क्या?
कुछ और खेलते हैं।
ตัวละครที่สามนาจิตลิศ
โตชิดวงในซ้ายซ้ายโอ้อย่าถอยอย่าถอย เอส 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 เอส
ये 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 मार साले की पूंछ पकड़ गिरा दे उसको, पकड़ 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 खींच साले के। आ, ए डंडा ले ले। हम आए क्या, हम आए क्या, हम आए क्या? अच्छा हम नहीं आ रहे भाई।
ตัวละครที่สี่แม่แสงดากับเพื่อน
แหมแสงดา เตรียมดินโป่งไว้ทำไมตั้งเยอะแยะเชียว
ของโปรดก้านกล้วยเขาล่ะ ลูกคนนี้มันกินจุขึ้นทุกวัน
अरे देवी, ये तुम क्या कर रही हो? इतनी सारी मिट्टी। नमकीन मिट्टी jumbo के खाने के लिए, उसे बहुत पसंद है।
ตัวละครที่ห้าก้านกล้วยตอนเด็ก
แม่ ย่า ไปไหนกันหมดอ่ะ มา देखो मैं आ गया हूँ। माँ कहाँ हो तुम?
ก้านกล้วยตอนโต
ฉันขอให้ได้เจอหน้าพ่อแม่ เราจะได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาสักที
वही जो हर साल मांगता हूँ कि मेरे माँ बाबा मुझे जल्दी मिल जाए।
ตัวละครที่หกชบาแก้วตอนเด็ก
เป็นไรมากไหมอ่ะ อุ๊ยนั่นขาเธอเจ็บด้วยนี่นา अरे तुम ठीक तो हो ना? लंगड़ा के क्यों चल रहे हो?
ชบาแก้วตอนโต
อธิษฐานอะไรน่ะ ก้านกล้วย
क्या मांगा तुमने jumbo, बताओ।
ตัวละครที่เจ็ดพนาเดศวรตอนโต
เหล่าทหารกล้าทั้งหลาย จงอย่ากลัวศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า
मेरे साथियों, मेरे अपनों, मैं आपसे ये नहीं कहूंगा कि डरो मत, उनकी सेना बड़ी है।
ตัวละครที่แปดลุงมะหูด
ไง เป็นไงบ้างไว้หนู
अरे बेटा उठो।
ตัวละครที่เก้าลักไวธมู
อะไรวะ มีแค่นี้เองเหรอ
भिखारी हैं, भीख दे रहे हो।
ตัวละครที่สิบพระมหาอุปราชา
กูจะบดขยี้ไอ้พวกอยุธยา ให้สิ้นแผ่นดิน बहुत जल्द पूरा शक्तिनगर मेरी मुट्ठी में होगा।
ตัวละครที่สิบเอ็ดพายงวงแดง
แกเป็นใคร ถึงกล้าเข้ามาที่นี่ไปไปให้
फिर किसने लिया बख्तावर से पंगा?
क्या?
ตัวละครที่ สิบสอง พายงานิน
แกคงไม่รู้สินะว่าข้าเป็นใคร สงครามยุทธหัตถีคราวที่แล้ว งวงแดงที่แกฆ่าตายในสนามรบ นั่นแหละพ่อของข้า
Awak tak kenal siapa saya, betul tak? Dalam pertempuran gajah terakhir, Nuang Dek itu ialah ayah saya.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเสียงพากย์ของต่างประเทศมีความแตกต่างจากของไทยมากน้อยเท่าไหร่ ทุกคนแสดงความเห็นใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หากชื่นชอบคลิปแบบนี้อีกก็ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ